ศูนย์ป่าเนาะนั่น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  มาแล้วมาแล้วสองครับมาสองแล้วครับ สองแล้วครับหนึ่ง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  ปึ๊บโอ้ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ครับ ไข่ไข่ด้วยนะไข่เต็มท้องเลยนะจุ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ วันนี้ก็มาลุ้นเสียนย้อถ่ายเขื่อนป่าสัก เก่าแล้วครับ หมายก็ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้แหละครับเรื่อยๆวนไปวนมาเพราะว่าระดับน้ำลด ยกลงไปได้เรื่อยๆที่มักตาม คลองหรือว่าตามริมฝั่งแม่น้ำก็แล้วแต่ถนัดแล้วครับวัดดวงไปบ่รู้ว่าบ่อนใดที่มีปลาบ่มีดอกครับแต่ละมือ ยอคือการวัดดวงมื้อนี้มาทั้งเบิด สามเซียนยอครับสิหมานบ่หมาน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มื้อนี้ก็ลงเนาะสี่เซนคือเก่าแล้วครับ สิเป็นจังใดมื้อนี้หมายนี้ก็เคยมาสองเทื่อแล้วครับประมาณอยู่ แต่ปานนี้มีไงอยู่ มื้อนี้เป็นจังใด สิหมานบ่หมานเพราะน้ำลดลงไปหลายครับ มารอบที่แล้วก็จุดนี้ก็น้ำเคียงเอิกนะครับเคียงคอเคียงเอิก นี่ก็แห้งลงไป เราแลกฟาวนะครับ ปากกาเลย ปรากฏ อย่างนี้ ประเดิมครับประเดิมตัวแรกวันนี้ปรากฏ
ปลากระเดือนขัน
กดเหลือง ตัวน้อย
ปลากระเนี้ยงปลาอืมข้ามคือ
เฮ้ย เป็นเป็นปรากฏเหลืองหรือ โอ้ปลากระแยง
ตัวยาวแท้
มันมีหลายพันธุ์ว่าปลากระแยงปลาสัก แบบ แบบลายแบบบ้านเขาก็มี เออ โอ้ลูกปลากด กดเหลืองลูกปลากดเหลือง ปลากดเหลืองครับ ประเดิมตัวแรกวันนี้
มาทันได้เกี่ยว
มัง
ออกไปเด้
มังก็เก็บแล้วครับ เก็บปลา มาแล้วครับมาแล้วครับวันนี้ตัวแรก เป็นตัวแรกมาแล้วครับ นี่ สี่ศอก เก้าศอกสี่เซนครับมัน เติมปลานิลตัวแรก จังหยบหยบโอ้หยบกำมัง
อ๋อ
ตอมต่ออยู่ดินนะเกาะ
เด้อ ที่โถไง ให้มันโตดี โอ้ย
พบปานบ่อน
โอ้ย
ต่อใต้น้ำก็หลายครับ
นั่นเลย
เถียงมันเด้
มันอยู่โต
นั่นแหละ เสียตอนแล้วมันปลา
เรื่องสู
อะไรอะไรดึง โอ้โหกำมัง ปลามันหยบหยบ กำมังมันบ่โดด มังฝูงหนึ่งเลยครับ หยุบหยุบหยุบ มัง ออกจากตอมันที่หนึ่ง อะไรอะไรอะไร อ้าว ไปใส่จุ ตัวนี้น่ะรอดอ่ะ มันถึงไตหรือ วมดินแห้งอยู่ได้ล่ะยบยบอยู่ได้ล่ะ
สานี่เลย
ปลาคุยล้ามเตะ
เอาแถว
ยังดินแห้งอยู่ เป็นบ่รอดออกหูขาดแล้ววะ คือดินแห้ง ฮะยัง ยุบยุบ ปลาอะไรมีซูนโอ้ปลา เพี้ยนข้าวแข็ง ลุ้นเรื่อยๆครับ ห่างๆอยู่ช่วงเช้าแต่ว่าตอนเช้านี่ ช่วงเช้านี่ดีบ่มีลมครับแต่ว่าแดดร้อนคือเก่าครับมื้อนี้ หึ อิหยังโอ้กำลังน้อย ดึงแฮงตัว เป็นหมุนแล้ว ปนปลาใหญ่ หึหึหึโอ้เวลาม เวลามโอ้เวลามใหญ่ เวลามใหญ่ เวลามใหญ่ครับ
เนี่ยของจังหวะ
ปลาสร้อยให้คุยลาม
เต้นแค่
รอดไปเลย โอ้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  ติดหลุด หืมหืมหืม ศูนย์หยัง ศูนย์ป่านั่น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  มาแล้วมาแล้วสองครับมาสองแล้วครับ สองแล้วครับหนึ่ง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  เจอปลานิลคู่แล้วครับปลานิลหนึ่งคู่ สามตัวแล้วครับมื้อนี้ปลานิล ปลาอย่างศูนย์ ปลาอะไร โอ้ ปลานิลใหญ่ แต่ยังไม่ใหญ่นะครับ
ยังไงไปเนี่ย
ยังไม่ทันใหญ่ ยังไม่ใหญ่ ยังอ่ะ ขาหัวแข็ง
ไม่ใช่
ดินแห้งๆยับยุบยับ รอดเบิดเนี้ยมาหลายตัว เหลือตัวเดียว
ยกยกมาที่เท
เพี้ยน เพี้ยนน้อยตะเพียนน้อย ฮึฮึฮึ ยัง
นี่
ใส่ตัวมัน ไปแล้วเตะ ดี
แล้วคือว่าดู
ปลานิลหนึ่งตัวครับ ซูนแห้งตัวนี้บ่ ตัวนี้เลย
บ่แล้ว
กันโดดมีให้น้อยขาดตันเด้อ บ่เห็น เพียนตะเพียน เพียนน้อยหนึ่งตัว แดดฮ้อนคักเลยครับ แดดฮ้อนบ่มีลม โดด เพียนน้อยตัวเดียวโดดจัง อะไร อะไร เอ้ยตะเพียนครับตะเพียน เพียน เพียนโดดหนึ่งตัว อะไร ปลาอะไร โอ้ตะเพียนหวบหวบแห้งกันตัวนิดหน่อยนึง ดินหยวบหยวบเลยครับ อย่างเราเพียน ติดอยู่หูความดินแห้งเอ้ยสองครับสอง เก็บตะเพียนเรื่อยๆก็ดีครับ ขอให้มาเก็บทั้งนั้น เก็บสะสมแต้มครับลุ้นไปเก็บไป ดินแรงดินแรงโอ้ตะเพียน
คิดมาเบิ่งโพง คุณน่ะ
โอ้
ว่างั้นน่ะ ที่ยอบยอบว่างั้น
ที่หยบหยบนะ
เออ
ป๊า
เจ้าว่าหยอบยอบปลาตะเพียนน่ะ
ด ว่าแต่ ปลานิ้นตัวเดียวนะมันบอก ที่หยบหยบปลานิ้นตัวเดียวนะ
โอ้ ยอบยอบว่างั้นน่ะก้อนที่ยกบาทว่างั้นน่ะ
โอ้หุ่นครับโป่งขาดอะเบิ่มเลย ดูแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ ปึ๊บโอ้ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ครับ ไข่ไข่ด้วยนะไข่เต็มท้องเลยนะโจ้ เพียนอ้วนๆไข่ป่องเลย ใส่ปลาส้มใส่ปลาส้ม เฮ้ย ไปอยู่แล้วถ้าตัวเท่านั้นเว้ย ปะทูปะทู มันผมว่าแปะแปะสามโลมันเรือใหญ่ละ อยู่นี่ผมยังเห็นเว้ย นิ้นบางตัวนี้แท้